วันอังคารที่ 28 มิถุนายน 2565 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ดร.สมเจต รอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ร่วมการประชุมเตรียมการจัดการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนขอนแก่น 2021 ขอนแก่น 21 ณ ห้องประชุมแก่นภูมิ 2 ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น หลังใหม่ โดยมีนายพานิช สินสุข ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดขอนแก่น เลขานุการจัดการแข่งขัน เป็นประธานจังหวัดขอนแก่น จะดำเนินการจัดการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอนขอนแก่น 2021 ขอนแก่น 21 เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา อุตสาหกรรมกีฬา และสร้างรายได้จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมในจังหวัดขอนแก่น ให้กลับมามีประสิทธิภาพมากขึ้น และส่งเสริมการออกกำลังกาย ให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่ดี และป้องกันโรค อีกทั้งยังยกระดับมาตรฐานการจัดการแข่งขันวิ่งประเภทถนนของจังหวัดขอนแก่น ให้มีความมาตรฐานระดับนานาชาติ และเตรียมยกระดับสู่ระดับโลกในอนาคต ภายหลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ให้มีความปลอดภัย จัดกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 2565 ณ จังหวัด